นายพรานเลี้ยงหมี นายพรานเลี้ยงหมี เป็นนิทานที่นายปานเปรียงแต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า และพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือวชิรญาณ กล่าวถึงครอบครัวพรานป่า ซึ่งได้อุปการะเลี้ยงดูลูกหมีตัวหนึ่งเอาไว้ เมื่อครั้งที่บิดาใกล้สิ้นใจ จึงได้สั่งเสียต่อบุตรทั้งสองไว้ว่า ลูกหมีที่พ่อเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งมันได้มีคุณแก่เรามาหลายครั้งในคราวอับจน พ่อขอฝากลูกหมีไว้แก่เจ้าด้วย เจ้าจงเลี้ยงดูมันต่อไปอย่าให้อดอยาก ถ้าเจ้าจะเข้าไปสู่ป่าแต่ผู้เดียว เจ้าจงเอามันไปด้วย มันอาจรักษาภัยให้เจ้าพ้นได้ แม้มันเป็นสัตว์เดียรัจฉานก็จริง ถึงกระนั้นพ่อก็ได้ฝึกหัดให้มันรู้จักธรรมเนียมของเรามาตั้งแต่เล็กๆ มันสามารถที่จะรู้กิริยาของมนุษย์ได้แทบทุกอย่าง เว้นไว้แต่มันพูดไม่ได้เหมือนเราเท่านั้น เมื่อบิดาได้สั่งแก่บุตรทั้งสองเช่นนี้แล้ว ไม่ช้านานก็สิ้นชีพ บุตรทั้งสองได้ประพฤติตามคำสั่งของบิดา และได้ตั้งลูกหมีนั้นไว้เสมอด้วยน้องสุดท้อง เมื่อจะไปเที่ยวหาเนื้อคราวใดก็ได้เอาหมีไปเป็นเพื่อนด้วยเสมอทุกๆคราว ครั้นต่อมาภายหลังกลับมีจิตคิดประมาทด้วยเห็นว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่อาจที่จะพอกพูนประโยชน์อันยิ่งใหญ่ได้ ก็ทำลายความประพฤติที่บิดาสั่งไว้นั้นเสีย เวลาวันหนึ่งนายพรานผู้พี่ได้ไปเที่ยวป่าหาเนื้อตามจารีตของพรานที่ตนได้ประพฤติมา คราวนั้นได้ไปแต่ผู้เดียวมิได้เอาหมีไปเป็นเพื่อนด้วย ครั้นได้พบเนื้อก็ไล่ติดตามไปจนถึงตำบลที่มีป่ารกชัฏแห่งหนึ่ง ก็มีความสะดุ้งตกใจกลัวสัตว์ร้าย จึงหยุดรำพึงถึงหมีซึ่งเคยได้มาเป็นเพื่อนทุกคราวว่า ถ้าเราเอาหมีมาด้วย ไหนเลยเราจะต้องตกใจในป่าที่เป็นที่น่ากลัวเช่นนี้ ทั้งเนื้อก็หนีเราไป มันก็คงจะไม่พ้นมือเรา ทันใดนั้น มีเสือใหญ่ตัวหนึ่งออกมาจากพุ่มไม้ สำแดงอำนาจทำท่าทางเป็นที่น่ากลัวยิ่งนัก นายพรานผู้นั้นตกใจแทบสิ้นสติ จึงแอบเข้าบังอยู่ข้างต้นไม้ต้นหนึ่ง ง้างไกปืนหมายจะยิงเสือให้ถูกที่สำคัญ แต่เสือเป็นสัตว์ฉลาด เมื่อนายพรานยกปืนขึ้นลั่นไกไป มันก็ฟุบหมอบลงเสียหาถูกที่สำคัญไม่ แล้วมันก็โดดเข้ามาโดยกำลังโกรธกัดนายพรานจนสิ้นชีวิต ส่วนหมีเมื่อนายพรานจะไปป่าเผอิญนอนหลับอยู่ ครั้นตื่นขึ้นมาไม่เห็นเจ้าของ ก็ทำกิริยากระสับกระส่ายวิ่งไปวิ่งมา เที่ยวดมกลิ่นหาในที่ต่างๆ จนพบรอยเท้าของเจ้าของ มันก็รีบสูดกลิ่นตามรอยเท้านั้นไปจนกระทั่งถึงทำเลที่เสือซุ่มอยู่ มันก็ได้เห็นเสือกำลังกัดกินศพเจ้าของของมัน มันมีความเสียใจและโกรธเป็นอันมาก แล้วมันก็แผดร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง โหนกระโดดไปโดยกำลังแรงเข้าสู้รบกับเสือ แต่เสือไม่อาจจะทานกำลังของมัน เพราะมันเป็นสัตว์ที่มีเล็บยาวและแข็งแรงกว่า พอเสือเสียทีมันก็กัดที่สำคัญตาย เมื่อเสือตายแล้วมันก็รีบมาหาเจ้าของ มันเอาเท้าทั้งสองของมันประคองอุ้มเพื่อจะให้เจ้าของลุกขึ้น เจ้าของนั้นไม่อาจจะลุกขึ้นได้ เพราะไม่มีชีวิตแล้ว เมื่อมันได้เห็นกิริยารู้ว่าเจ้าของตายแล้ว ก็มีอาการเศร้าโศกร้องครางไปต่างๆตามเพศของมัน กลับหมุนโกรธเสือขึ้นมาอีก ก็วิ่งเข้าไปกัดฉีกเนื้อเสือจนเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ แล้วมันก็รีบกลับเข้ามาบ้านเจ้าของ เพื่อจะแสดงอาการให้พวกพ้องที่บ้านรู้เหตุ เวลานั้นน้องชายของนายพรานผู้ตายนั้นนั่งอยู่หน้าบ้าน เมื่อมองดูหมีมีขนเปื้อนโลหิตกลับมา มิได้เห็นพี่ของตนกลับมาด้วย ก็มีความสงสัยนึกประหลาดใจ แล้วลุกขึ้นไปต้อนรับ ทันใดนั้นมันก็ร้องครางครวญผิดปกติแล้ววิ่งเข้าไปกัดชายผ้านุ่ง และผ้าห่มฉุดลากไปมา แล้ววิ่งไปทางหลังบ้านแล้วกลับมาอีก ร้องครางดิ้นเสียไปต่างๆ แต่ทำอาการเช่นนี้หลายครั้ง จนนายพรานผู้น้องเข้าใจได้ว่า พี่ของเราคงจะมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ แล้วก็รีบขึ้นไปหยิบปืนบนเรือนแบกขึ้นป่าไปตามพี่ของตน ส่วนหมีนั้นมันก็วิ่งนำทางตรงไป จนถึงทำเลที่เสือกัดพี่ชายของนายพรานนั้นตาย เมื่อน้องชายได้เห็นพี่นอนตายอยู่และมีบาดแผลเป็นรอยสัตว์กัดชอกช้ำเช่นนั้น ก็มีความเสียใจยิ่งนัก ได้เหลียวแลดูซ้ายขวาตลอดทุกๆแห่ง ก็มิได้เห็นมีอันใดปรากฏต่อไปอีก จึงนึกว่าชรอยหมีจะกัดพี่ชายเราตายเป็นแน่ เวลานั้นหมีกำลังวิ่งไปที่ตำบลเสือตาย แล้วก็กลับมากัดชายผ้าเจ้าของดึงไป ฝ่ายน้องชายของนายพรานผู้ตายนั้นเป็นคนปราศจากความตริตรอง มิได้พิจารณาต่อไปด้วยอำนาจความเขลา เข้าใจผิดคิดว่าหมีลอบมากัดพี่ชายของตนตาย จึงเอาปืนยิงหมีตัวนั้นเสียทันที เมื่อมันถูกปืนแล้วก็วิ่งร้องไปล้มตายอยู่ใกล้ศพเสือ เมื่อเจ้าของได้เห็นดังนั้นจึงเดินตามมันไปเพื่อจะยิงซ้ำอีก เมื่อได้เห็นว่าหมีล้มตายแล้ว ก็ได้เห็นเสือที่หมีกัดตายนั้นด้วย จึงเดินเข้าไปดูก็ทราบความชัดเจน รู้สึกตัวว่ามีความผิดคิดเสียดายหมีที่ตายเป็นอันมาก ก็มีความเสียใจได้แต่เกิดความอาลัยเศร้าโศก นั่งกอดศพหมีร้องไห้คร่ำครวญอยู่จนค่ำ ก็สิ้นกำลังลง เลยสิ้นสติสลบอยู่ในที่นั้น นิทานเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนสติให้ระลึกไว้ว่า เมื่อแรกเราจะลงมือทำการใดๆ เมื่อปราศจากความคิดด้วยสติปัญญาติตรองให้รอบคอบ ก็มักจะนำผลความเดือดร้อนให้มาถึงตน ดังเรื่องนายพรานที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นพยาน สมดังคำสุภาษิตแห่งหนึ่งให้รำลึกถึงเป็นเครื่องเตือนสติว่า ใครๆได้เริ่มตั้งกิจงาน ปราศจิตคิดถึงการ ก่อนรู้ ด่วนด่วนดุจจะพาน ผ่านชีพ หมีเฮย โทษติดทุกข์ตามสู้ แสบร้อน ภายหลัง ขอขอบคุณเนื้อหาและภาพประกอบจากหนังสือเรียนภาษาไทยชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม กระทรวงศึกษาธิการ ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ